ตัวชี้วัดที่เก้านะคะ โดยจะขอเรียนเชิญอาจารย์นิตยามั่นคงนะคะ ชี้แจงในตัวชี้วัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีท่าน ผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะสำหรับตัวชี้วัดที่เก้านะคะระดับความสำเร็จของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมและจริยธรรมนะคะซึ่งตัวชี้วัดนี้นะคะไปสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการในข้อสองคือยกระดับคุณภาพการศึกษาประเด็นการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม แล้วก็ยังสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะในด้านของคุณภาพการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัยและเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีมีศีลธรรมจริยธรรมซึ่งตัวชี้วัดนี้มีวัตถุประสงค์ด้วยกันสี่ข้อนะคะคือเสริมสร้าง คือคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมที่ส่งเสริมนะคะและมีสาธารณประโยชน์และเป็นกิจกรรมที่เสริมหลักสูตรแล้วก็ส่งเสริมให้สถานศึกษา ในสังกัดจัดจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์แนวใหม่ซึ่งเชื่อมโยงกับท้องถิ่นที่อยู่นะคะแล้วก็ให้เหมาะสมตาม วัยของผู้เรียนข้อที่สามเพื่อส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอนประวัติศาสตร์เนี่ยในการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์มากขึ้นนะคะข้อที่สี่เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบมีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะทั้งสี่วัตถุประสงค์นี้ก็เลยเกิดการมีประเด็นการติดตามสองรอบนะคะสองรอบจะมีรอบหกเดือนและรอบสิบสองเดือนนะคะเรามาดูรอบหกเดือนนะคะจะมีทั้งหมดสี่ประเด็นนะคะประเด็นที่หนึ่งเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยมีกำหนดแนวทางและมีแผนงานโครงการกิจกรรมแล้วก็มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ยังไงนะคะก็เอกสารของการที่จะต้องส่งมาก็คือนโยบายจุดเน้นที่เขตพื้นที่เนี่ยได้มีการส่งเสริมลงไปสนับสนุนดำเนินการในการให้ผู้เรียนเนี่ยด้วยการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ประเด็นที่สองคือเขตพื้นที่มีการขับเคลื่อนอย่างไรการดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมที่เขตพื้นที่ส่งลงไปให้ด้วยมีกิจกรรมที่อาจจะที่จะหลากหลายโดยเอกสารที่จะต้องนำส่งในกิจกรรมของตัวที่ประเด็นที่สองนี้ก็คือจะเป็นแบบรายงานสรุปผลการดำเนินงานอาจจะเป็นบันทึกข้อความการรายงานความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนของท่านที่ท่านจะทำแผนงานโครงการกิจกรรมลงไป อย่างไรนะคะต่อมาประเด็นที่สามนะคะเขตมีการส่งเสริมยังไงสนับสนุนให้สถานศึกษาเนี่ยสามารถทำกิจกรรมเนี่ยได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมยังไงโดยที่เอกสารหลักฐานในการที่จะส่งมาให้ในของประเด็นที่สามนี้อาจจะเป็นการให้ความรู้หรือเป็นหนังสือแจ้งเวียนลงไปยังสถานศึกษาหรืออาจจะมีการประชาสัมพันธ์ให้สถานศึกษาทำกิจกรรมที่เขต แจ้งลงไปว่าจะต้องมีการเรียนการสอนการประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองอย่างไร หรืออาจจะมีการสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ หรือสื่อการเรียนรู้ ต่างๆ หรืออาจจะมีเครือข่ายภาคีที่สมัครใจเข้ามามีการส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมกิจกรรมทางการสอนประวัติศาสตร์ ด้านด้านที่สามนี้นะคะ ต่อมาประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สี่ของรอบที่หกเดือนนะคะ มีการนิเทศ กำกับติดตามนะคะ การเรียนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เอ่อหลักฐานของประเด็นที่สี่จะมีเกี่ยวกับเรื่องแผนการนิเทศ การรายงานสรุปการนิเทศของติดตาม หรือจะเป็นบันทึก อาจจะประมาณสัก สี่ห้าหน้านะคะ หรือทางเขตอาจจะมีการไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในชั้นเรียน ก็อาจจะเป็นสักตัวอย่างสัก สามถึงห้า ตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนที่ ไม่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 ซ้ำกันนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาดูเกณฑ์การพิจารณาของในรอบหกเดือนนะคะ เกณฑ์การพิจารณาในรอบหกเดือนระดับคุณภาพเราจะมีทั้งหมดห้าระดับนะคะ เรามาดูในในเรื่องของระดับที่ห้า ระดับที่ห้าเนี่ย เขตมีประเด็นการพิจารณาที่ที่ที่ดังกล่าวมาสี่ประเด็นนั้นครบทั้งสี่ประเด็นไหม ก็ท่านก็จะได้ระดับที่ห้า ต่อมาก็คือท่านระดับที่สี่ประเด็นการพิจารณาของท่านก็จะลดหลั่งกันลงมาก็จะชัดเจนสามประเด็นลำดับที่สามก็จะชัดเจนสองประเด็น ลำดับที่สองก็จะพิจารณาชัดเจนหนึ่งประเด็น ลำดับที่หนึ่งก็คืออันนี้คือถ้าเขตมีการดำเนินการ ประเด็นการพิจารณาเนี่ยไม่ชัดเจนท่านก็จะได้ระดับคุณภาพอยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานของท่านถ้าทำตามครบประเด็นทั้งห้าประเด็นนี้ ที่ชัดเจนท่านก็จะได้ตามลำดับที่ได้กล่าวไว้ในเฟรมนะคะ ต่อมาเรามาดูในรอบผลการดำเนินงานสิบสองเดือนนะคะ โดยมีประเด็นการพิจารณาทั้งหมดนะคะสามประเด็น สามประเด็นเรามาดูประเด็นแรกเลยนะคะ เขตพื้นที่มีข้อมูล เชิงปริมาณของสถานศึกษาหรือครูผู้สอนที่เป็นแบบอย่างได้ คือหมายถึงเอ่อเขตมี รายงานข้อมูลที่จะต้องส่งเข้ามาก็คือจะเป็นรายชื่อของโรงเรียนที่เขตที่คิดว่าเป็นแบบอย่างในการสอน วิชาประวัติศาสตร์อย่างไร มีครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์อย่างไง แล้วก็มาคิดเป็นร้อยละนะคะ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ มีตัวอย่างนวัตกรรม ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ แล้วก็สถานศึกษาที่ที่เป็นตัวอย่างในการสอนประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมได้เนี่ยก็คือยกตัวอย่างอย่างละทั้งครูและก็ สถานศึกษาเนี่ยอย่างน้อย สามตัวอย่างนะคะ ต่อไปประเด็นที่สองของรอบสิบสองเดือนนะคะ เขตมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไร ก็คือถอดบทเรียนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม โดยหลักฐานของการที่จะถอดบทเรียนหรือเวทีแลกเปลี่ยนในการที่ทางเขตส่งลงไปให้ดำเนินการก็จะมีภาพกิจกรรมที่ทำที่เกี่ยวกับข้องกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ หรือจะมีรายงานการสรุปการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของกับสถานศึกษา ที่อยู่ในสังกัดของของของที่ท่านดูแลรับผิดชอบนะคะ ต่อมาเป็นประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่สามประเด็นที่สามคือเขตมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่เป็นเลิศหรือมีนวัตกรรม เอ่อนวัตกรรมอย่างไรที่ที่เขตจะมีเอกสารหลักฐานว่าการรายงานผลการดำเนินงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศของการสอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีสิ่งวิธีดำเนินการที่เป็นเลิศอย่างไรหรือมีนวัตกรรมอย่างไรหรือทำเป็นลักษณะเป็นอินโฟมาให้เราได้ได้ทราบถึงการเอ่อมีความเป็นเลิศของการสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรามาดูเกณฑ์การพิจารณานะคะของรอบสิบสองเดือนก็จะแบ่งออกเป็นห้าระดับด้วยกันนะคะเรามาเริ่มต้นที่ระดับที่ห้าระดับที่ห้านี่จะมี เกณฑ์การเงื่อนไขของการพิจารณาอยู่สามข้อนะคะคือข้อที่หนึ่งคือเขตมีจำนวนของครูผู้สอนวิชาปฏิบัติปฏิบัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นแบบอย่างได้เนี่ยนะคะร้อยละยี่สิบนะคะแล้วก็เขตมีสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างได้เนี่ยเจ็ดแห่งแล้วก็สุดท้ายเขตมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างไรซึ่งถ้าท่านเอ่อกรอกเอ่อใส่รายงานมาในเรื่องของประเด็นสามประเด็นนี้ครบท่านก็จะได้เอ่อระดับห้านะคะพอแต่ความแตกต่างของระดับที่สี่กับถึงระดับที่หนึ่งเนี่ยระดับที่สี่ถึงระดับที่หนึ่งเนี่ย เขตจะมีการประเด็นเงื่อนไขก็จะมีสองข้อนะคะคือประเด็นในเรื่องของครูผู้สอนครูผู้สอนในระดับที่สี่เนี่ยจะพี่จะเป็นแบบอย่างได้ก็คือร้อยละสิบห้า ประเด็นต่อมาก็คือเขตพื้นที่มีสถานศึกษาเนี่ยที่จะเป็นตัวอย่างได้ของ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 เขตก็คือแค่หกแห่ง ลำดับที่สามก็คือจะลดหลั่งกันลงไปคือ มีครูผู้สอนเนี่ยร้อยละสิบขึ้นไปแล้วก็มีสถานศึกษาหรือโรงเรียนเนี่ยจำนวนห้าแห่งท่านก็จะได้ระดับสามพอระดับสองท่านมีครูผู้สอนร้อยละห้าขึ้นไปแล้วก็มีโรงเรียนที่เป็นแบบอย่างได้เนี่ยสี่แห่งและระดับสุดท้ายเขตมีครูผู้สอนประวัติศาสตร์เนี่ย น้อยกว่าร้อยละห้าขึ้นไป และสุดท้ายคือมีสถานศึกษาในสังกัดที่เป็นแบบอย่างน้อยกว่าจำนวนสี่แห่งจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดท่าน ดำเนินการกรอกเอกสารหลักฐานของท่าน และมีการรายงานเข้ามาครบถ้วนตามเกณฑ์ที่ที่ได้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 กล่าวมานั้น ก่อนที่ท่านจะส่งข้อมูลเข้ามาหรือยังไงขอให้ท่านตรวจสอบ ให้ถูกต้องก่อนที่จะมีการส่งนะคะค่ะขอจบการแนะนำตัวชี้วัดของตัวที่เก้าค่ะขอบคุณค่ะ